สวัสดีครับผม ทักทายกันยามมื้อเช้าครับ วันนี้ก็พาเปลี่ยนแนวครับ การหาอยู่หากินมายามตุ้มกุ้งครับ ใส่ไว้เมื่อวานครับ ใส่ไว้ห้าหลังครับ ใส่มองไว้นำครับผม มารอลุ้นรอชมกันครับ สิได้สิหมานบ่ครับผม ใส่เทื่อแรกครับ ตุ้มกันของปีนี้ครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม ใส่ไว้ห้าหลังครับผม ไปลุ้นกันครับ สิได้บ่ ใส่ตุ้มกุ้งครับ ตามลำห้วยครับ อากาศก็สิเย็นๆ ครับนี่ เมื่อวานครึ้มครับ มาใส่ไว้ตอนค่ำวานนี่ครับผม เอา เบิ่งหลังแรกแหกหมานครับ สิถืกบ่ สิได้บ่ครับ สิได้ ใส่เทื่อแรกครับ ปีนี้ครับผม นี่ครับ หลังแรกครับ อยู่นี่ครับ จมน้ำเลยครับนี่ เอา เบิ่งสิได้สิหมานบ่หลังแรกนะครับ หลังที่สองครับ หลังแรกถืกบ่หลายปานใดครับ แต่บ่ได้เทออกครับผม เทพร้อมกัน เบิ่งหลังที่สองนี่ หลังที่สองถืกบ่น้อ หลังสองนี่ครับ ใส่ไว้ห้าหลังครับ โดนอยู่ครับ เป็นแซวอยู่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ ผ่านไปสองหลังนะครับ หลังที่สาม ป๊าดครับหลังนี่ เข้าท่าครับหลังนี่ โอ้ ปลาซิวตัวงามครับ ทั้งกุ้งครับผม โอ้ยครับ ปูนครับ ข้างในเต้นแซวเลย อ่ะ เอาเลยครับ เดี๋ยวจังไปเททีเดียวครับ นี่ครับ หลังนี่ ถืกว่าหมู่อยู่ครับหลังนี่ เหลืออีกสองหลังครับ ตอนนี้ครับ ยามต่ออีกสองหลังครับ หลังที่สี่อยู่นี่ครับผม เบิ่งหลังที่สี่สิหมานบ่ หลังที่สี่ครับพี่น้อง ถืกบ่น้อหลังที่สี่ครับ เอาครับ ถืกกุ้งหลายครับ โอ้ โตงามเลยครับ โอ้ครับ เต็มแซวเลย ตุ่มครับ หลังที่สี่ครับ เหลือหลังที่ห้าครับ หลังสุดท้ายไปนี่ สิหมานบ่น้อครับ หลังที่ห้าครับผม ถืกบ่เนาะ เอา ถืกกันครับ เป็นกุ้งครับ ตัวงามเลย โอ้ ตุ่มจะขาดเนี่ยครับหลังนี้ นะครับ เป็นกุ้งครับ ตัวใหญ่ครับ มาที่กระทุ้งครับ หลังแรกครับผม เหยื่อใหม่ หลังที่สองครับหลังนี่ โอ้ถือหลายกันครับ <coughs> ตัวใหญ่นะครับ เป็นกุ้ง อันนี้ครับบ่แม่นกุ้งฝอยครับผม กุ้งใหญ่เนาะกุ้งลำโดมครับ เอาเนื้อมันออก หลังนี้ใบตองหลายนะครับ มีตัวงามครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ เอาใส่หาหลังก็ถือว่าหมานนะครับ ครับ ผลงานใส่ตุ้มห้าหลังครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผมนี่ ใส่ตัวแรกครับ กุ้งตัวงามครับ ปลาก็ได้ครับผม จะพาไปยามมองต่อครับผม มันใส่มองไว้นำครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม มองเขาขึ้นมาสองดังนะครับ เหลืออีกสองนี่ครับ ถืกตัวงามอยู่ครับนี่ ปลาหางเหลืองครับ เอา พอได้ลาบอยู่ครับนี่ นี่ครับผม นี่ตัวงามครับ ปลาอีไทยครับผม โอ้ ปลาหางเหลือง ครับ หม่องใส่ครับผม ตามลำห้วยครับผม
ครับผม ผลงานยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้ ใส่มองครับผม ใส่ตุ้มเนาะครับ ก็พอได้ปิ้งพอได้ลาบอยู่ครับผม ก็ไปลุ้นนำกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม